ทำงานที่ประเทศเดนมาร์กต้องเสียภาษีไหม แล้วมันเสียภาษีกี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะมากระเทาะเปลือกให้ฟังนะ และจะยกตัวอย่างให้ดูว่างานที่เราไปทำพรุ่งนี้ for example เนาะ พรุ่งนี้มันหักภาษีออกมาแล้วเนี่ย มันเหลือกี่บาท <laughs> กี่เปอร์เซ็นต์ นะ เรื่องภาษีเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อมากเลย เราไม่ค่อยชอบภาษีนะ แต่มันก็มีข้อดีหลายอย่าง ถ้าเราเข้าใจเรื่องภาษีเนี่ย เราสามารถที่จะดึงเงินกลับมาคืนได้อยู่พอสมควรนะ ทีนี้ ประเทศนี้เนี่ย ณ ปัจจุบันนี้เราจ่ายภาษี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเงินที่เราหามาได้ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เยอะมาก บวกกับอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ นั้นจำไม่ได้ว่าเราจ่ายต้องจ่ายอะไรนะ อันนี้คือมันหักไปเลย สรุปก็คือประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่หาได้เนี่ย เสียไปกับภาษีค่ะ จำได้ไหมในคลิปวิดีโอหนึ่งที่เราบอกว่าเราไปทำงาน สิบหก ชั่วโมงรวดได้มา สามหมื่น บาทนะ สามหมื่น บาทนี่คือ ก่อนหักภาษีนะเพื่อนๆนะ ต้องมาดูว่าหักภาษีไปแล้วมันเหลือเท่าไหร่ ทีนี้จะพูดให้ฟังว่าไอ้ สามหมื่น บาทที่เราได้เนี่ยก็คือเป็นกะหรือเวรที่ทำในวันธรรมดาทั่วไปจันทร์ถึงศุกร์นะเพื่อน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  <laughs> แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราทำเสาร์อาทิตย์อย่างพรุ่งนี้ยกตัวอย่างเลย พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เนาะเราทำค่ะทำควบกะสองวันเลย เสาร์อาทิตย์มันเป็นวันหยุดของคนโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นเราจะได้เงินเยอะขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย อย่างวันเสาร์พรุ่งนี้เนาะเราเข้ากะเช้าและเข้ากะบ่ายนะ ควบกะสองกะที่เดียวกันก็คือที่ศูนย์กายภาพบำบัดนี่แหละ มันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันจะได้ประมาณ เวรละ สองหมื่น บาทนะ ก็คือแปดชั่วโมง ทีนี้แปดชั่วโมงคูณสองมันก็สิบหกชั่วโมงเนาะ ควบกะเราจะได้ประมาณ สี่หมื่น โครน เอ้ย สี่หมื่น บาท พูดผิด สี่หมื่น บาทนะ โดยประมาณ ทีนี้ไอ้ สี่หมื่น บาทเนี่ยเหมือนฟังดูเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ แต่อย่าลืมนะว่าเราหักภาษีไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ครึ่งหนึ่งของเงินที่เราหาได้เราต้องให้กับรัฐบาลนะ ก็เหลือเท่าไหร่ จากสี่ จากเท่าไหร่นะ พูดไปเมื่อกี้ เอ่อ สี่หมื่น ใช่ไหม เราเหลือ สองหมื่น เห็นไหม มันตาสว่างเลยว่าทำงานเหมือนได้เยอะจริงๆนะ แต่พอสรุปหักภาษีหักอะไรไปแล้วอะ เหลือเงินแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่ามันมีข้อดีในการที่เราจ่ายภาษีสูงๆเนี่ย ประเทศนี้เนี่ยเราเรียนฟรีนะ เรียนฟรีแถมได้เงินกยศด้วย แม้ว่าเราจะเป็นคน คนต่างชาติเนี่ยก็มีสิทธิ์ได้เงินกยศและสามารถที่จะยืมเงินเรียนได้ด้วย เอ่อ มีสิทธิ์เท่าเทียมกับ กับคนเดนมาร์ก เพียงแต่เราจะต้องไปยื่นเรื่องขอ เทียบสิทธิ์นั่นเองนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ารักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยฟรีจ้านะ ประเทศนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรแพงแค่ไหนต้องรักษาด้วยยาอะไร ฟรีหมดเลย นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก ลูกเต้าของเราอะไรต่างๆก็เรียนฟรี ถ้าไม่ได้เรียนเอกชนอะไรนะ ก็เอกชนเนี่ยก็เสียเงินนิดหน่อย แต่ว่า เอ่ อ พวกสิ่งเหล่าเนี้ยฟรีจ้ะ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ จะพูดเรื่องอะไรเมื่อกี้ลืม จำไม่ได้ นะ อ้อ เออ อย่าง อย่าง เอ่อ คนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ย เราทำงานกับคนที่เป็นโรคมะเร็งที่รักษาด้วย chemotherapy นะ โอ้โฮ เราช็อกมากเลย ไป <chuckles> ราคาของคีโมเนี่ย เอ่อ ที่มันเป็นยาที่มันให้ทางกระแสเลือดนะ มันถุงเล็ก ๆ อะ อะ คีโมนั้นเนี่ย ราคาเท่าไรวะ สามห้า สิบห้า สาม สามห้า สิบห้า เป็นแสน ๆ น่ะ ราคาถุงเดียวน่ะ เป็นแสน ๆ สองแสน อย่างเงี้ย บาทเรานะ สองแสนห้า อย่างเงี้ย ต่อ หนึ่ง การรักษาแค่ครั้งเดียวนะ แล้วคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ย เขามารักษา เอ่อ ทุก ๆ สาม สัปดาห์นะ หรือบางคนอาจจะบ่อยกว่านั้น แล้วคีโมมันแพงมากเลย คิดดูว่าถ้าเป็นบ้านเรานะ ถ้าต้องจ่ายเองเรา แล้วคน แล้วเป็นมะเร็งเนี่ย ก็คือ โอ้โฮ โอกาสรอดยากมากเลย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าประเทศนี้จะจ่ายภาษีสูงมาก แต่ว่าเรามีอะไรอย่างอื่นที่มันให้ฟรีเยอะแยะมากมายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็โอเคนะสำหรับเรา นี่แหละภาษี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็บวกอะไรอีกไม่รู้ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ที่หามาได้ก็หมดไปครึ่งหนึ่งอะนะ